นี่ยังมีผักบุ้ง
ให้เขาใส่ผักบุ้งให้ด้วยได้ไหม ใส่พิเศษอ่ะ
เออคือใส่เพิ่มได้ไหมคะแอดเพิ่มผักบุ้ง
เฮ้ยเอาน้ำก็คือเอา
แล้วหนูเอาอันนี้ค่ะ
ตั้งตรงนี้
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อสองไส้
ก็เอาชาแนลตั้งไปเลยสิ
เส้นหมี่
เอาชามะนาว
ไอซ์ lemon tea สอง แล้วก็เอา
วันนี้ออกอะไรรีบกันจังเลยอ่ะ
ลาเต้หนึ่ง โค้กหนึ่ง
ทำไมเรารีบกันจังเลยฮะ
เย็นค่ะ
ไหนเมนูน้ำอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยไอศครีมนะอีสมาก
เอาข้าวของข้าวก่อนเนาะ
เริ่มไม่โอเคละ
ไม่โอเคกับ
กับพี่อิงฟ้า
น้ำเปล่า
พี่อัคลาอยู่ไหนอ่ะมากินข้าวไหมเราอยู่ร้านอะไรนะ
เกรฮาว
เซฮะ
เกฮาว
เกรฮาวมาไหมคะ
เซฮาว
สวัสดีคุณจีนะ เขาบอกว่าเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็เลยขออนุญาตมากินข้าวก่อน อยู่กับกิฟกิฟโผล่หน้ามาเร็วกิฟ
เริ่มไม่โอเคละ
ทำไมอ่ะ
จับตามอง จับตามองเร็ว จับตามองคนมาดูพี่ฟ้าต้องเอามือขึ้นมา3 นิ้วอย่างนี้ด้วยนี่
ยกขึ้นสูงไม่ได้พี่สันเดี๋ยวเสื้อขาดเดี๋ยวแป๊ด
เอาเหรอ
แป๊ดอันนี้ไม่ได้นะอันนี้แป๊ดไม่ได้เลยนะ ไลฟ์ชนกับแม่อนนาเอาจริงเหรอ เดี๋ยวจะลงละ เพิ่งตื่นแรงมาก
ใครเพิ่งตื่น
เราจะมีโอกาสได้เจอคุณเอแคลร์สักครั้งหนึ่งไหมในชีวิตพูดตรงๆ
คุณเอแคร์จือเหรอ
จากใจแฟนคลับคนหนึ่ง
อยากให้คุณเอแคร์แต่งหน้าให้นี่ก๊อปเป็นคุณเอแคร์
เหมือนนะ
เหมือนนะ
แต่งหน้าหนูแล้วก็เป็นพี่เอแคร์ ว่าพี่เอแคร์จือปากหนูก็คือจือตา
จริง
เอแคร์จือตา
<laughs>
โอเคจบ
อะไรอ่ะ
ไปเรื่อยอยู่กันนะ พี่เต๋าวันนี้น่าอีทมากเลยอ่ะ
อย่า จริงเป็นแฟนคลับตั้งแต่แต่งหน้าสมัยรถบัมฮะอย่างเงี้ย
ใครอ่ะ อูเราเป็นแฟนคลับเขานานมากนะ
จริง น้ำเพชรอยู่ไหนอ่ะมาไหม วันนี้หล่อมากอ๋อหล่อทุกวันอยู่แล้วค่ะ
หนูติดตามพี่เอแคร์ตั้งแต่เรียนบ้านโคกกระดูกหมู โรงเรียนบ้านโคกกระดูกหมู
จริงเหรอ
ใช่
มันมีชื่อโรงเรียนนี้จริงเหรอ
จริงบ้านโคกกระ